ทำไมต้องอีฟ ทั้งๆที่ทุกวันนี้มีแบรนด์เครื่องสำอางมากมาย สิ่งหนึ่งที่แบรนด์เราพิเศษกว่าแบรนด์อื่นๆ คือเราใส่ใจตั้งแต่เนื้อเบสครีมที่เป็นสารตั้งต้น ทุกผลิตภัณฑ์ของ EVE'S จึงไม่ใช่แค่แบรนด์เครื่องสำอางทั่วๆไป แต่มันคือ หัวใจของเรา เราพร้อมที่จะดูแลคุณ